เรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน ดิฉันนางสาวดวงใจ ขมิ้นแก้ว ตำแหน่งครู ครูผู้สอนห้องเรียนพัฒนาการพูดผ่านการฟัง AVT ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 12 จังหวัดชลบุรี ขอรายงานผลการปฏิบัติงาน เพื่อขอรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ระดับชาติ ครั้งที่ 12 ประจำปีการศึกษา 2565 2566 โรงเรียนการศึกษาพิเศษ ศูนย์การศึกษาพิเศษ ด้านการบริหารจัดการ ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม บกพร่องทางการได้ยิน ขอรายงานการปฏิบัติงานดังนี้ค่ะ
จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี คณะครุศาสตร์ สาขาการศึกษาพิเศษและคอมพิวเตอร์ ปัจจุบัน ตำแหน่งครู ครูผู้สอนศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 12 จังหวัดชลบุรี องค์ประกอบที่ 1 คุณลักษณะของครูและการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่โดยยึดหลักประชาธิปไตย เป็นข้าราชการที่ดี และถ่ายทอด สอดแทรกหลักประชาธิปไตยในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนได้รู้จักหลักประชาธิปไตย ข้าพเจ้ามีการใช้เทคนิคการสอน การจัดกิจกรรมสำหรับเด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน โดยการใช้เทคนิค Auditory Verbal Therapy AVT เป็นการฝึกพูดโดยใช้การฟัง เทคนิคการเรียนรู้ผ่านการเห็น การใช้โปรแกรมชีต และการฝึกพูดในนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษอื่น ๆ โดยมีการปกครองชั้นเรียน บริหารจัดการชั้นเรียน มีการกำหนดกฎระเบียบด้วยความยุติธรรม โดยครู นักเรียน ผู้ปกครอง และพี่เลี้ยง ให้การยอมรับดูแลเอาใจใส่นักเรียนทุกคนอย่างเสมอภาค ครูและนักเรียนมีสัมพันธภาพที่ดี โดยครูสร้างบรรยากาศห้องเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ มีความเป็นมิตรกับนักเรียนทุกคน ซึ่งส่งผลให้นักเรียนเรียนรู้ที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นที่ดีขึ้น ยิ้มแย้ม เล่นและทำกิจกรรมกับผู้อื่นมากขึ้น มีการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีศักยภาพที่ดีขึ้น โดยมีการจัดกิจกรรมประชุมผู้ปกครอง เพื่อหารือ วางแผนการพัฒนา มีการวิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล วางแผนร่วมกับผู้ปกครอง โดยดำเนินการตามกระบวนการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม EI ร่วมกันวิเคราะห์หลักสูตรก่อนนำไปใช้ในการพัฒนานักเรียน ให้เป็นไปตามกระบวนการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม และมีการดำเนินการสอนนักเรียน โดยใช้หลักสูตรที่ได้รับการปรับปรุง พัฒนาให้มีความเหมาะสม แก่การนำมาพัฒนานักเรียนมากขึ้น มีการดำเนินการตรวจสอบ วิเคราะห์ความพร้อมของสื่ออุปกรณ์ รวมทั้งอุปกรณ์เครื่องช่วยฟังของนักเรียน พร้อมดูแลรักษาอย่างปลอดภัย ก่อนนำไปใช้กับนักเรียน มีการผลิตสื่อ และใช้สื่อการสอนที่หลากหลาย เหมาะสมกับนักเรียนและสอดคล้องกับแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล ข้าพเจ้าดำเนินการจัดการเรียนรู้โดยเน้นการบูรณาการทักษะต่างๆ เข้าด้วยกัน มีการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้แก่นักเรียน ตามความต้องการจำเป็นพิเศษของแต่ละบุคคล ข้าพเจ้าได้วางแผนจัดกระบวนการการเรียนรู้ตามพัฒนาการของนักเรียน ให้มีความสอดคล้องกับการประเมินความสามารถพื้นฐานตามหลักสูตรสถานศึกษา และได้จัดการเรียนการสอนตามทักษะที่เหมาะสมแก่นักเรียน นอกจากนี้ในช่วงเวลาเล่นอิสระ มีการจัดสภาพแวดล้อมในการเล่น หรือการจัดหาของเล่น อุปกรณ์ ให้เอื้อต่อการกระตุ้นกระบวนการคิดของนักเรียน มีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โดยคำนึงถึงความแตกต่างของนักเรียนแต่ละบุคคล ข้าพเจ้าเลือกใช้สื่อการเรียนการสอน หรืออุปกรณ์ให้เหมาะสม ทั้งยังมีการผลิตสื่อการสอน หรือประยุกต์ใช้อุปกรณ์ในบางกิจกรรม เพื่อให้มีความเหมาะสม และให้นักเรียนได้รับการพัฒนาบรรลุตามเกณฑ์การวัดและประเมินผล ดำเนินการวัดและประเมินผลนักเรียน โดยใช้เกณฑ์การวัดและประเมินผล ตามแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล มีการติดตามพฤติกรรมของนักเรียนและแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างเหมาะสม มีการจัดการชั้นเรียน เน้นความเป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาด เป็นชั้นเรียนเชิงบวก มอบหมายงานตามความสามารถของนักเรียน คำนึงถึงความต้องการจำเป็นพิเศษของนักเรียนแต่ละบุคคลอยู่เสมอ จัดสื่ออุปกรณ์ ตรงกับความจำเป็นต้องการพิเศษของนักเรียน ประเภทความพิการของนักเรียนแต่ละบุคคล มีการจัดและเข้าใช้แหล่งเรียนรู้อย่างหลากหลาย ให้นักเรียนรู้จักรักษาความสะอาดของร่างกายและอนามัยของตนเอง มีการศึกษาแนวทางในการสร้างเครื่องมือวัดผลและประเมินผลอย่างละเอียด ก่อนดำเนินการจัดทำเครื่องมือวัดผลและประเมินผล ได้เผยแพร่ผลการพัฒนานักเรียน และการจัดการชั้นเรียนให้ผู้ปกครองทราบ รวมทั้งรายงานผลการพัฒนาคุณภาพนักเรียนต่อผู้อำนวยการ จากการพัฒนาส่งผลให้เกิดการพัฒนาผู้เรียน และผู้เรียนได้รับรางวัลต่างๆ เช่น นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองระดับชาติ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 กิจกรรมวาดภาพระบายสี บกพร่องทางการได้ยิน รางวัลชนะเลิศเหรียญทองระดับชาติ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 กิจกรรมวาดภาพระบายสี บกพร่องทางการได้ยิน มีการพัฒนาตนเอง เข้าร่วมอบรมเกี่ยวกับการพัฒนาวิชาชีพต่างๆ รวมไปถึงการเป็นวิทยากรให้กับโรงเรียนเครือข่ายด้านการศึกษาพิเศษ เช่น โรงเรียนเมรี่ อิมมาคูเลตคอนแวนต์ เรื่องให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม และการจัดทำแผนการศึกษาเฉพาะบุคคล รวมทั้งเป็นผู้ฝึกซ้อมนักเรียน เข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับชาติ ครั้งที่ 70 และครั้งที่ 71 จากการพัฒนา การครองตน ครองคน ครองงาน ส่งผลให้ได้รับรางวัล ยกย่องเชิดชูเกียรติ ข้าราชการครูดีเด่น จากกลุ่มสถานศึกษา สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษกลุ่ม 2
ข้าพเจ้าออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ พัฒนาผู้เรียนตามศักยภาพของนักเรียน คำนึงถึงความแตกต่างของแต่ละบุคคล เพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ และได้รับพัฒนาการทางด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคมสติปัญญา และทักษะจำเป็นเฉพาะความพิการ ดังอัตลักษณ์ของศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 12 จังหวัดชลบุรี ที่ว่าผู้เรียนมีพัฒนาการดี และมีความสุข ขอบคุณค่ะ